ขายดีพี่น้อง ทอดแทบบ่ทันเลยครับ ขายระเบิดระเบ้อครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพามาเบิ่ง เขาเอิ้นขนมหยังครับ
ขนมดอกบัวค่ะ
ขนมดอกบัวครับ นี่ทอดใหม่ๆ เลยพี่น้อง
เป็นแบบนี้มึง
มีส่วนผสมหยังเนี่ย หรือว่าเป็นสูตรลับ
สูตรลับ
สูตรลับครับ บอกส่วนผสมบ่ได้เด้อครับ
หลายแป้งค่ะ สี่ห้าแป้ง
โอ้ สี่ห้าแป้งเลยนะครับ ถือว่าเป็นขนมโบราณนี่นะครับ
แม่นค่ะ โบราณแบบใหม่
โอ้ เอามาดัดแปลงเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ขายกล่องละ 20 บาทนะครับ กล่องหนึ่งมีจักชิ้นครับ 20 บาท
เจ็ดชิ้นค่ะ
เจ็ดชิ้น 20 นะครับ นี่ครับ ก็ซอยกันทอดครับ สามสาวเลยครับ ไปทุกตลาดนัดบ่ครับ
วันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์ค่ะ
อ๋อ
เป็นร้านเสริม เป็นงานเทศบาลบอกคุณ
อ๋อ นี่เป็นงานเสริมนะครับ เป็นอาชีพเสริมครับ
แม่นค่ะ อาชีพเสริม
อาชีพหลักเฮ็ดหยังครับ
เฮ็ดงานเทศบาลค่ะ
โอ้ย เป็นสาวเทศบาลเลยครับพี่น้อง บ่ธรรมดาเลยครับ นี่เป็นอาชีพเสริมนะครับ แต่รายได้ก็บ่ธรรมดาครับ ขายดีครับพี่น้อง เพิ่นก็สิขายพวกไอ้
ขนมเปียกปูน
โอ้ ขนมเปียกปูนครับ
ขนมเปียกปูนมันม่วงกับใบเตยค่ะ
นี่ขายเท่าไหร่เนี่ย
แก้วละ 10 บาทค่ะ
โอ้ ขาย ขนมนี่เฮ็ดเองหมดได้บ่ครับ
ค่ะ
นี่ครับ ซอยกันครับ
ทอดบ่ทัน
ทอดใหม่ๆ ครับ ทอดบ่ทันเลยครับ นี่ก็ถือว่าเป็นขนมโบราณของไทยเฮานะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มาปรับและก็ดัดแปลงให้มันดูดีแล้วก็ทันสมัยครับ นี่ทอดใหม่ๆ สดๆ ครับ นี่ครับเป็นสูตรแป้งเพิ่น หัวใจสำคัญนี่ก็น่าสิเป็นสูตรแป้งนะครับพี่น้อง ถ้าผสมบ่ถูกมันสิบ่แซ่บครับ นี่ครับ สิขายตามตลาดนัดทั่วไปนะครับ มื้อนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเสาเอนะครับ อยู่อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขายไปเรื่อยๆ ครับ ตามตลาดนัดนะครับ
ไอ้ไม่ชิคอยู่วะ
ถือว่าเป็นขนมไทยครับ นี่ทอดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง ฟูสวยนะครับ สามารถเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักก็ได้ครับ ไปได้สูตรมาแต่ไสครับ
แต่ภาคใต้ค่ะ
โอ้ย แต่ภาคใต้วะ อันนี้คือขนมภาคใต้บ่ครับ หรือว่า
น้าอยู่หั่น
ฮะ
น้าเพิ่นทอดขายอยู่
อ๋อ น้าทอดขายอยู่ภาคใต้ครับ
โคราชก็มี
อ๋อ โคราชก็มี เพิ่นก็เลยได้สูตรมาครับ ได้สูตรมา
เอาละค่ะ
นี่ครับ เพิ่นได้สูตรมาจากพี่สาวเพิ่นครับ อยู่ภาคใต้ครับ หลังจากเลิกงานแล้วก็มานั่งขายครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ทอดบ่ทันนะพี่น้อง ทอดบ่ทันเลย
นี่ค่ะ เดี๋ยวรอกัน อันนี้เป็นจองละค่ะ เดี๋ยวอีกน้อยหนึ่งค่ะ ค่ะ
ขายดีพี่น้อง ทอดแทบบ่ทันเลยครับ ขายระเบิดระเบ้อครับ
ขนมดอกบัวค่ะ
ทอดใหม่ๆ เลยพี่น้อง เจ็ดชิ้น เจ็ดชิ้น 20 ข้อสำคัญในการขายของนะครับ ในการค้าขายก็ต้องเบิ่งทำเลครับ ไปนำชุมชนและก็ตลาดนัดต่างๆ นะครับ ผมว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดขายเวลาเลิกงาน หรือว่าเฮ็ดเป็นอาชีพหลักก็ได้เด้อครับ ก่อนสิได้สูตรแต่ละอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นขนมหรือว่าสูตรอาหาร ก็ต้องลองผิดลองถูกเด้อครับพี่น้อง กว่าเพิ่นสิได้สูตรมาเฮ็ดขายนี่ครับ ทอดใหม่ๆ ครับพี่น้อง
ยายไว้ร้านไหนมันจำบ่ได้
ขายดี ขายดิบขายดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ